วันนี้เราก็จะมาให้คนหนึ่งสร้างแล้วเราก็จะทายนะครับ สลับกันไป มามาเริ่มกันเลย ให้ให้เธอเริ่มก่อน ไปสร้าง
วาดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่สร้างอะไรก็ได้
มาดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาครับผมครับแฟนผมสร้างเสร็จแล้ว อืม
รู้ใช่เหรอ
อืม มันผมว่าน่าจะเป็นจรวด จรวด
ไม่ใช่
คืออะไร
มันคือธูป
เฮ้ย อ๋อ มันคือทูบนะครับ แต่ไอ้กลมๆนี่คืออะไร
ที่วาง
อ๋อ ที่วางทูบนะครับ โอ้โห
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นธูปเป็นควันเพชร
ทูบบอก มารอบนี้ผมก็จะสร้างนะครับผม มามาเริ่มกันเลย เสร็จละ
ไก่
พีช
เป็ด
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 ไส้เป็ด รู้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ฝากไปกดติดตามช่องแฟนผมด้วย อาจจะมีคลิปแบบว่าคลิปเกรียนๆผมนะครับ ลง
เอ
อืม
ย
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า